สวัสดีค่ะ อิจิบังบุมโปค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการสรุปไวยากรณ์ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ โดยเราจะใช้แบบเรียนมินนะ โนะ นิฮงโกะค่ะ เราเนี่ยจะมาสรุปไวยากรณ์กันทุกๆวันจันทร์นะคะ ถ้าเกิดใครติดตามมาตั้งแต่บทที่ 1 2 3 แล้วเนี่ย น่าจะเริ่มชินกับการสอนการสรุปของเซนเซแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเข้ามาในบทนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ช่องของอิจิบังเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มต่อกันที่บทที่ 4 กันเลยดีกว่าค่ะ บทที่ 4 นะคะ ก็เปิดมาก็หน้าตาอย่างนี้เลยบางคนอาจจะอึ้งแบบยังไง <laughs> ย้อนกลับไปดูบทที่ 1 2 3 ก่อนนะคะ เราจะไม่ตกใจกับบทที่ 4 มาก บทที่ 4 เนี่ยเริ่มยากแล้วค่ะ แล้วก็ต้องใช้ความจำเยอะมาก ขอให้ทุกคนต้องจำจริงๆนะ มันต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วอะเซนเซช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะคะ แต่จะมาสรุปให้ง่ายๆแล้วกันค่ะ เริ่มจากการนับเวลาก่อนเลยค่ะ บทที่ 4 เราจะเรียนเรื่องเวลากันเนาะ เวลาในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้แบ่งแยกแบบว่าตอนเช้าเนี่ยใช้คำว่าโมง ตอนค่ำๆใช้คำว่าทุ่ม ดึกๆใช้คำว่าตีอย่างเงี้ย คือไม่มี ง่ายกว่าภาษาไทยเยอะนะ แต่ว่ามันจะมีแบบบางคำที่มันแบบอาจจะงงๆ อาจจะใช้ผิดก็ได้ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยการนับตัวเลข นับวัน นับชั่วโมง นับอะไรพวกนี้มันจะต่างกันในหลายๆตัว โอเคค่ะ มาดูกันนะคะ เรามาเริ่มนับที่ 1 โมงกันดีกว่า 1 โมงในที่นี้เนี่ยเราสามารถอนุมานได้ว่ามันเป็นบ่ายโมงก็ได้ ตีหนึ่งก็ได้เนาะ จะเป็นตอนเช้าหรือตอนดึกก็ได้เช่นกันนะ 1 โมงก็คือ อิจิจิ 2 โมง นิจิ 3 โมง ซันจิ 4 โมง โยจิ โยจินะคะ ไม่ใช่ยงจิ ตัวอึ้นไม่มี ตัวอึ้นไม่มี ถัดมาค่ะ 5 โมง โกจิ 6 โมง โรคุจิ 7 โมง ชิจิจิ อันนี้ก็ทำตัวสีเหลืองเอาไว้เนาะ ก็คือไม่ใช่นานะจินะคะ ชิจิจิค่ะ 8 โมง ฮาจิจิ 9 โมง คุจิ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่คิวจินะคะ หลายคนอาจจะแบบว่าจำเลข9ว่าคิว แต่ว่าอันนี้อ่านว่าคุจินะคะ 10 โมง จูจิ 11 โมง จูอิจิจิ 12 โมง จูนิจิ ง่ายๆค่ะ คือถ้าเกิดใครท่องเลข 1 ถึง 10 ถึง 100 ถึง 1000 ได้แล้วเนี่ย อันนี้ก็สามารถใช้ไปตามปกติ แล้วก็ตามด้วยคำว่าจิได้เลย ยกเว้น 3 ตัวนะคะ คือ 4 โมง โยจิ 7 โมง ชิจิจิ แล้วก็ 9 โมง คุจินะคะ แค่ 3 ตัวนี้เท่านั้นค่ะ ทีนี้ตามที่เซนเซบอกเนาะว่ามันไม่ได้มีแบ่งแยกว่าอันไหนตอนเช้า อันไหนตอนกลางคืน เราจะใช้คำไหนมากำหนดดีล่ะว่ามันคือกี่โมง ก็สามารถใช้คำว่าโกเซนนะคะ โกเติมเต็งๆ เซเติมเต็งๆด้วยค่ะ โกเซนนะคะ เป็นช่วงเช้านะคะ AM นั่นเอง หรือว่าโกโงะนี่คือ PM นะคะ ช่วงบ่ายนั่นเอง อ่ะยกตัวอย่างค่ะ ถ้าเกิดเราบอกว่าโกเซนจูจินะคะ อันนี้ก็จะเป็น 10 โมงเช้า 10 โมง 10 AM นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าโกโงซันจิโกโงซันจิ อันนี้ก็คือ 3 PM เนาะก็คือบ่าย 3 นั่นเองอ่ะทีนี้ก็จะมีนักเรียนหลาย ๆ คนว่า เอ้ย อย่างนี้ถ้าเกิดเราแบบว่า ถ้าเกิดบ่ายโมงเราใช้เป็น 13 ได้ไหม แบบว่าจูซันจิอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนแบบอารมณ์แบบว่า 13 นาฬิกาอย่างเงี้ย บ่าย 2 ก็เป็นจูโยจิอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่มันก็จะรู้สึกแบบแข็งๆอ่ะ เหมือนผู้ประกาศข่าวหรือฟังในวิทยุเนี่ยขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาอย่างเงี้ย เออ ก็อารมณ์นั้นเนาะ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็สื่อสารได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะ แล้วถ้าคำถามเนาะ ถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว คำถามง่ายมากเลย แล้วก็ใช้คำว่านั่น แล้วก็ตามด้วยคำว่าจิเข้าไปเนาะ โมงอะไรเนี่ยคำว่าโมงอะไรนั่นเองอิมะนันจิเดสกะอิมะนันจิเดสกะถามได้ง่าย ๆ เลยค่ะ นับชั่วโมงไปนะคะ ถัดมาค่ะ ก็ต้องนับนาทีให้ได้ด้วย นาทีเนี่ยอาจจะมึนสับสนเล็กน้อย เห็นไหมตัวสีเหลืองของเซนเซเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้คือมันจะต่างกับที่เรานับอิจินิซันยงโกะปกติ มันก็ต้องจำเพิ่มนิดนึงเนาะ มานับพร้อมกันค่ะ ถึง 12 นาทีแล้วกัน อันแรกค่ะ 1 นาที อิปปุน 2 นาที นิฟุน 3 นาทีซัมปุน 4 นาทียมปุน 5 นาที โกฟุน 6 นาที ลบปุน 7 นาที นานาฟุน 8 นาที ฮับปุน 9 นาที คิวฟุน 10 นาที จุบปุน 11 นาที จูอิปปุน 12 นาที จูนิฟุน อันนี้เซนเซพยายามออกเสียงให้ชัดนะคะ สังเกตดูคำว่าปุ่นฝุ่นมันมีต่างกันนะ ตัวฟุแล้วก็มีฟุเติมมาลุด้วย พยายามจำแล้วก็พูดบ่อยๆ เน้นเลยพูดบ่อยๆ จริงๆค่ะเซนเซก็แต่ก่อนจำไม่ได้เหมือนกันแบบไม่รู้จะทำยังไงมันเดี๋ยวซื้อเล็ก เดี๋ยวเติมมาลุเดี๋ยวเติมอะไรโอ้มันยาก แต่ถ้าเกิดเราพูดจนเราชินปากแล้วอะมันไม่ต้องจำอะมันจะไปเองเลย สมมติว่าเราไปเผลอพูดอิจิปุนอย่างเงี้ย เออเราก็จะรู้สึกทำไมมันยาวๆ ถ้าเกิดเราพูดว่าอิปปุนเฉยๆ มันดูคล่องปากกว่า มันชินปากกว่า เนี่ยเห็นไหมมันจะจำด้วยปากแทนนะ ไม่ต้องไปจำด้วยสมองแล้ว ท่องวนไปค่ะอ่ะถ้าเกิดเราจะบอกว่าครึ่งเนาะ อย่างเช่นแบบว่าบ่ายโมงครึ่งเงี้ยอิจิจิ เราสามารถใช้ได้2อย่างเนาะ ก็คือคำว่าฮังก็ได้ ฮังที่แปลว่าครึ่งเนาะ อิจิจิฮัง หรือเราจะพูดเป็นแบบอิจิจิซันจุปุนก็ได้เช่นกัน ซันจุปุนก็แปลว่า 30 นาที บ่ายโมง 30 นาทีอย่างเงี้ยได้นะ ถ้าเกิดเราจะถามว่ากี่นาทีก็ง่ายๆเลยเนาะ คือนัมปุน อย่าลืมเติมมาลุให้ด้วยนะคะ ถ้าจะถามว่าตอนนี้กี่โมงกี่นาที เมื่อกี้เนาะคำว่ากี่โมงมาแล้วคำว่านั่นจิ แล้วก็กี่นาทีคือนัมปุน เราก็ถามเลยค่ะอิมะนันจินัมปุนเดสกะ ตอนนี้กี่โมงกี่นาทีแล้วโอเคเรื่องเวลาจบไปนะคะอย่างที่บอกคือให้ไปฝึกใช้บ่อยๆมองนาฬิกาแล้วพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นบ่อยๆแค่นั้นค่ะเราจะจำได้เองนะคะถัดมาค่ะนอกจากเรื่องเวลาแล้วบทนี้หนักหน่วงมากค่ะเราต้องท่องวันในสัปดาห์ให้ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันดีกว่าค่ะว่าตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้างถ้าใครท่องได้แล้วเนี่ยท่องตามนะคะ1 2 3日曜日月曜日火曜日水曜日木曜日金曜日土曜日日曜日ก็คือวันอาทิตย์เนาะ月曜日คือวันจันทร์火曜日วันอังคาร水曜日วันพุธ木曜日วันพฤหัส金曜日วันศุกร์แล้วก็โดโยบิวันเสาร์อันนี้ก็ให้จำจากตัวคันจิด้วยเลยก็ดีนะคะอย่างแบบว่าตัวนิจิโยบิเนาะตัวนิจิเนี่ยเป็นตัวของตัวพระอาทิตย์เราอาจจะเห็นเป็นตัวสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากเหมือนดวงอาทิตย์กลมๆอะแล้วเขาเหมือนแบบขีดอะไรตรงกลางอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวแข็งๆคันจิเนี่ยมันมาจากอักษรภาพเนาะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยเขาก็มาจากภาพทั้งนั้นเลยอันนี้ก็ลองไปเรียน ในตำราคันจิเนาะหรือว่าในห้องเรียนเนี่ยลองไปเสริมในส่วนของคันจิดูนะคะนอกจากนี้นะคะ เราก็จะยังเรียนคำที่เกี่ยวกับวันต่างๆด้วยเช่น มีคำว่าโอโตโตย คิโน เคียว อาชิตะอาซาเตะ พวกนี้5คำ คำพวกนี้ควรจะจำให้ได้เพราะว่า มันจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่ามันคืออดีตปัจจุบันอนาคตอะไรยังไงเนาะแล้วก็มีผลต่อการผัน verb ข้างหลังให้มันถูกต้องตาม tense หรือว่าการเวลาด้วยมาดูกันค่ะถ้าเราเริ่มจากคำว่าเคียวละกันตรงกลางเคียวที่แปลว่า วันนี้ ก็คือเป็นปัจจุบันเนาะ แล้วก็ไล่ไปค่ะอาชิตะอาซาเตะข้างนี้ก็จะเป็นของอนาคตนะคะถ้าในส่วนของประโยคบอกเล่าเนี่ย verb มันจะเป็น verb รูป must ลงท้ายด้วย must นะคะถ้าเป็นคำถามก็คือแค่เติมกะเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ must กะ must กะแล้วก็ถ้าเป็นรูปปฏิเสธเขาก็จะใช้คำว่า มาเซน มาเซนตามท้ายประโยคส่วนรูปของอดีตฝั่งด้านนี้นะคะก็คือจะมีคำว่าโอโตโตยที่แปลว่าเมื่อวานซืนกับคิโนที่แปลว่าเมื่อวานสองคำนี้ก็จะหมายถึงเป็นรูปของอดีตนั่นเองประโยคบอกเล่าเนี่ยก็จะใช้คำว่ามาชิตะ มาชิตะนะคะแล้วก็คำถามก็จะเป็นมาชิตะกะ มาชิตะกะ ส่วนรูปปฏิเสธอันนี้จะยาวนิดนึงนะคะ เป็นมาเซนเดชิตะ มาเซนเดชิตะ โอเค ถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วนะคะ ก็ขอไปต่อในส่วนของไวยากรณ์รูปถัดไปค่ะ นั่นก็คือข้อ 3 ค่ะ การใช้คำช่วยนินะคะ บอกจุดเวลานั่นเอง จำไว้เลยว่านิบอกจุดเวลา นิบอกจุดเวลานะคะ ถ้าเกิดเราเอานิเนี่ยมาเติมหลังเวลา ดังนั้นเนี่ยเราจะเอาคำช่วยนิเนี่ยมาเติมตามหลังเวลาเสมอนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โรคุจิฮังนิโอกิมัส โรคุจิฮังนิโอกิมัส ตื่นตอน 6 โมงครึ่ง เห็นไหม เราก็จะใช้คำช่วยนี้ตามหลังคำว่าโรคุจิฮังเลย ส่วนโอคิมัส เราใช้เป็นรูปมัส จากที่อธิบายเมื่อตะกี้เนาะ เราตื่นวันนี้อย่างเงี้ยก็เป็นโอคิมัสเนาะ ถ้าเกิดเราตื่นเมื่อวาน เราก็แต่งประโยคได้ว่า คิโนโรคุจิฮังนิโอคิมาชิตะ คิโนโรคุจิฮังนิโอคิมาชิตะ ก็ผันจากรูปมัสให้มันเป็นมาชิตะไปเนาะ ไม่มีอะไรยาก หรือว่าคำช่วยนี้เนี่ยสามารถเติมหลังวันที่ก็ได้ บอกจุดของวันวันนั้นนะ อันนี้อาจจะยังไม่ได้เรียนเรื่องการนับวันที่ เดี๋ยวจะไปเรียนในบทหน้า ก็เดี๋ยวอ่านให้ฟังเนาะ ชิจิกาสึ ฟุสกานินิฮงเอะอิกิมัส ชิจิกาสึฟุสกานินิฮงเอะอิกิมัส ก็จะแปลว่าไปญี่ปุ่นวันที่ 2 เดือนกรกฎาคมค่ะ ถัดมาค่ะ บางทีเนี่ยเราก็สามารถเติมคำช่วยนี้เนี่ยในวันในสัปดาห์ก็ได้เช่นกัน หรือจะไม่เติมก็ได้นะคะ คือจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ แล้วแต่เลย ถ้าในข้อสอบเราจะแบบละเอาไว้ก็ได้ หรือว่าเราจะเขียนคำช่วยนี้เข้าไปก็ได้เช่นกัน ยกตัวอย่างค่ะ 日曜日にเชียงใหม่เอะอิกิมัส หรือว่า 日曜日เชียงใหม่เอะอิกิมัส อันนี้ก็จะแปลว่าวันอาทิตย์ ไปเชียงใหม่ ตรงนี้มีเขียนในกรอบไว้นะคะ ก็คือห้ามใช้คำช่วยนี้เนี่ยเติมหลังคำนามที่มันแสดงเวลากว้างๆเหล่านี้เด็ดขาด นะ อย่างเช่น เคียว อาชิตะ คิโน อิมะ เคสะ ไมนิจิ โคโตชิ เซนชู คอนชู หรือว่าอะไรทั้งหลายแหล่ที่มันแบบมันกว้างมากเลยอะ อย่างเคียวก็คือวันนี้ วันนี้มันคือแบบมี 24 ชั่วโมงอะ คอนเซปต์ของคำช่วยนี้เนี่ยมันคือพูดถึงจุดเวลา โอเคไหม จุดเนี่ยมันคือจุดเดียวจริงๆ อย่างแบบ 6 โมงครึ่ง ตื่น 6 โมงครึ่งเนี่ย อันนี้คือจุดของเวลาจริงๆเนาะ หรือแบบไอ้วันวันนั้นเนี่ย วันที่ 2 เดือน 7 อย่างเงี้ย ก็สามารถใช้คำช่วยนี้ได้ แต่แบบว่า โอ้โห วันนี้ทั้งวันเลย หรือว่าไมนิจินี่ยิ่งแล้วใหญ่นะ ทุกๆวัน ดูไม่มีจุดเวลาเลยใช้ไม่ได้นะคะไม่ต้องไปเติมไมนิจินิอะไรเด็ดขาดเลยหรือว่าเซนชูเซนชูมันคือสัปดาห์ที่แล้วคอนชูสัปดาห์นี้โอ้โหสัปดาห์นึงใหญ่เหมือนกันนะหน่วยมันกว้างมากเลยอันนี้ห้ามใช้คำช่วยนิเด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดในข้อสอบมีหลอกเนี่ยเราแบบกากบาททิ้งมั่นใจอย่าไปเติมค่ะห้ามเติมยังไม่จบค่ะบทที่4ยาวนิดนึงสู้ๆข้อ4ค่ะมีคำช่วยตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วค่ะนั่นก็คือคำว่าคาระกับมาเดะ อันนี้เนี่ยความหมายค่อนข้างตรงตัวเลยเนาะคาระแปลว่าตั้งแต่มาเดะแปลว่าจนถึงยกตัวอย่างค่ะคุจิคาระโรคุจิมาเดะฮาตาราคิมัสทำงานตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นก็คาระมาเดะก็วางหลังเวลาตามนั้นเนาะภาษาไทยมันจะแบบว่าเอาคำว่าตั้งแต่ขึ้นมาก่อนเนาะแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นจะไปวางไว้ข้างหลังถัดมาค่ะ เป็นสถานที่ก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องวางหลังเวลาเท่านั้นเช่น โตเกียวคาระโอซากะมาเดะซันจิกังคาคาริมัสใช้เวลาจากโตเกียวไปโอซาก้าเนี่ย3ชั่วโมง ก็เอาคาระมาวาง หลังโตเกียวมาเดะวางหลังโอซาก้าเนาะจากที่ไหนถึงที่ไหนตามนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะคือไม่จำเป็นจะต้องใช้คาระมาเดะคู่กันอย่างในตัวอย่างนี้เสมอไปก็ได้นะจะใช้แยกๆกันก็ได้ ยกตัวอย่างค่ะยาสุมิวะเกซึโยบิคาราเดส ยาสุมิวะเกซึโยบิคาราเดสก็แปลว่าวันหยุดเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี่คาระก็แปลว่าตั้งแต่นะถัดมาค่ะ2ข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อ5คำช่วยโต๊ะ อันนี้จะแปลว่าและนั่นเองก็เอาไว้วางตรงกลางเนาะระหว่างคำนามกับคำนามยกตัวอย่างค่ะ学校の休みは土曜日と日曜日ですวันหยุดของโรงเรียนเนี่ยคือวันเสาร์และอาทิตย์หรือว่า私とお姉ちゃんは5時にご飯を食べます私とお姉さんは5時にご飯を食べますแปลว่าฉันกับพี่สาวกินข้าวตอน5โมงก็ไม่มีอะไรค่ะคำช่วยโต๊ะแปลว่าและตามนั้นเลยนะส่วนข้อ6ค่ะคำช่วยเนะอันนี้เนี่ยหลายคน รู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเนะเนี่ยมันถือว่าเป็นคำช่วยเนาะอันนี้ก็เอาไว้ตามหลังประโยคเลยก็จะแปลว่าเนะหรือว่านะก็ได้ ยกตัวอย่างค่ะ私は日曜日から金曜日まで勉強しますอีกฝ่ายหนึ่งตอบว่า大変ですねก็จะแปลว่าฉันเนี่ยทำงานตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์เลย ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยเรียนตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์เลยอีกฝ่ายหนึ่งเห็นใจเนาะโอ๊ยลำบากจังเลยเนาะแย่เลยเนาะอย่างเงี้ย เนาะเนะก็แปลว่าเน่เนาะอย่างงี้เนาะถัดมาค่ะอีกข้อหนึ่งこちらは佐藤さんですねこちらは佐藤さんですねทางนี้คือคุณซาโต้เนาะอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่า ให้อีกฝ่ายหนึ่งอะเห็นด้วยกับคำพูดของฉันก็สามารถใส่คำว่าเนะท้ายประโยคได้เช่นกันโอเคค่ะก็จบไปนะคะสำหรับไวยากรณ์บทที่ 4 ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะจบคลิปไปเนาะเราขอมาสรุปคำช่วยแล้วก็คำแสดงคำถามจนถึงบทนี้ก็คือตั้งแต่บทที่ 1 ถึง 4 มานะคะเซนเซจะเพิ่ม คำต่างๆด้วยสีน้ำเงินละกันค่ะมาดูอันแรกค่ะก็คือคำช่วยวะชี้ประธานในประโยคโมะคอยตามเนาะแปลว่าก็กะแสดงคำถามอันนี้รู้กันอยู่แล้วแล้วก็โนะอย่างที่เรียนไปเนาะคือขยายนามแปลว่าของก็ได้แปลว่าเกี่ยวกับก็ได้หรือว่าใช้แทนคำนามได้เช่นกัน แต่พอจนมาถึงบทที่ 4 เนี่ย มีคำช่วยโผล่ขึ้นมาอีกเยอะมากเลยค่ะอันแรกก็คือคำว่านิแสดงจุดเวลา ตามหลังเวลาเสมอเลยโรคุจินิอย่างเงี้ย6โมงทำอะไรทำอะไร แล้วก็อย่างที่บอกเนอะว่าคำช่วยนี้อย่าไปตามหลังคำบอกเวลาที่มันกว้างเกินไปอ่ะอย่างเช่นแบบวันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้กว้างมากอย่าไปใส่นะคะปล่อยให้มันโบโบโล่งๆไปเลยค่ะ ถัดมาค่ะคำว่าคาระแปลว่าตั้งแต่มาเดะแปลว่าจนถึงหรือว่าถึงก็ได้เนาะ แล้วก็โต๊ะแปลว่าและหรือว่ากับ แล้วก็สุดท้ายคือคำช่วยเนะนะวางไว้หลังประโยคนี้ก็จะแปลว่าเนะนะเงี้ยได้หมดเลยส่วนคำแสดงคำถามค่ะในบทนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมาส่วนคำแสดงคำถามเนี่ยก็อันนี้รวบยอดมาจากบทที่ 3 ด้วยก็จะมีเพิ่มขึ้นมา2คำด้วยกันนะคะก็คือคำว่า อิคุระที่แปลว่าเท่าไหร่แล้วก็โดโคโดจิระแปลว่าที่ไหนนะคะถ้าเกิดใครยังงงๆสับสนก็สามารถย้อนกลับไปดูในบทที่ 3 ได้นะคะคลิปก่อนหน้านี้โอเคค่ะวันนี้ก็จะเป็นการสรุปไวยากรณ์บทที่ 4 จากเล่มมินนะ โนะ นิฮงโกะนะคะในวันจันทร์หน้าเราก็จะมาสรุปบทที่ 5 ต่อไปนะคะถ้าเกิดใครอยากติดตามต่อไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของอิจิบังเอาไว้นะคะอย่างที่บอกค่ะเซนเซจะพยายามสรุปให้ถึง 50 บทอย่างแน่นอนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้างั้นก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย